บางทีนี่อาจเป็นเทพนิยายที่แท้จริงในชีวิตจริง ช่างภาพสาวชาวต่างประเทศชื่อว่าเดนี่คอนเนอร์ เธอใช้เวลา2 ปีในการถ่ายภาพกระรอกแดงในสวีเดน แต่กระรอกตัวนั้นได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ระยะเวลา2 ปีกว่าๆ จากคนแปลกหน้าก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เดนี่และกระรอกแดงเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน แต่พระเจ้าไม่ทรงสนองความปรารถนาของมนุษย์ กระรอกแดงเกิดอุบัติเหตุและจากไป ตอนที่เดนี่กำลังจะไปฝังร่างของกระรอกแดง สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ไม่ไกลจากจุดที่ฝังกระรอกแดง มีกระรอกแดงตัวน้อย4 ตัวปรากฏตัวขึ้น ดูจากลักษณะเหมือนพวกมันจะเป็นลูกของกระรอกแดงตัวนั้น พวกมันอาจจะมาเพื่อบอกลาแม่ครั้งสุดท้าย เรื่องราวที่ยอดเยี่ยมจึงเริ่มต้นขึ้น กระรอกยังเล็กอยู่เลย เดนี่ก็รับหน้าที่ดูแลแทนกระรอกแดงตัวใหญ่ กลายเป็นแม่ของกระรอกน้อย เพื่อให้แน่ใจว่ากระรอกน้อยจะดำรงชีวิตอยู่ได้ เดนี่นำอาหารและน้ำมาให้พวกมันทุกวัน และสอนวิธีการเอาตัวรอด ในตอนแรกกระรอกตัวน้อยก็กลัวเดนี่ เธอต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงรอพวกมันปรากฏตัว แต่อาจเป็นเพราะความไว้วางใจที่อยู่ในสายเลือด ใช้เวลาไม่นานกระรอกตัวน้อยก็เลิกกลัวเดนี่ เพียงแค่ได้ยินเสียงเรียกของเดนี่ มันจะปรากฏตัวต่อหน้าเธอทันที มองดูกระรอกตัวน้อยที่อยู่ตรงหน้า ราวกับว่าเดนี่กำลังย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีก่อน กระรอกตัวใหญ่ในตอนนั้นก็เหมือนกับตอนนี้ เมื่อก่อนแม่ของพวกมัน เคยเข้ามาหาอาหารข้างๆเดนี่อย่างระมัดระวัง แต่เมื่อเทียบกับแม่แล้ว กระรอกตัวน้อยมีความกล้ามากกว่า พวกมันยืนอยู่ตรงหน้าเดนี่อย่างไม่กลัว มีอาหารอยู่ในปากตลอดเวลา หนึ่งในนั้นมีตัวโปรดของเธอด้วย เพราะมันไม่เคยกลัวเธอเลย ถ้าเธออยากถ่ายรูปมัน มันจะให้ความร่วมมือด้วย เพราะมันน่ารักมาก เดนี่ถึงกับพยายามบันทึกเสียงของมันตอนกินอาหาร เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ กระรอกตัวน้อยก็สามารถเอาชีวิตรอดได้เอง เดนี่ก็กลับไปบ้านของเธอที่อังกฤษ ครึ่งปีผ่านไปในพริบตา เมื่อเดนี่กลับมาที่ป่าอีกครั้ง เหตุการณ์อันน่าเหลือเชื่อก็เกิดขึ้น เธอไม่ได้ส่งเสียงเรียกหามัน แต่กระรอกน้อยดูเหมือนจะมีสัมผัสพิเศษเกี่ยวกับเดนี่ เมื่อเดนี่นั่งลงในป่าที่เจอกับพวกมันครั้งแรก ขณะนั้น กระรอกน้อยก็ปรากฏตัวอย่างน่าอัศจรรย์ เวลาผ่านไปครึ่งปี พวกมันยังไม่ลืมเธอ เห็นเดนี่ปรากฏตัวขึ้น กระรอกตัวน้อยก็รีบวิ่งมาหาเธอทันที ณ เวลานี้ความเงียบน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด เรื่องราวของพวกเขาเป็นเหมือนเทพนิยาย ช่อง AD ประทับใจในความผูกพันของพวกเขามาก